สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะไปตกปลากันที่เกาะ Shipwreck Island กันนะครับผม อืม มีแต่ซากเรือนะโห มีแต่เรือมาอับปางเต็มเลยครับโห ซากเรือเต็มเลย ดูน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย โห เป็นเกาะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะ เนี่ย อืม ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ดูหลอนๆนะ <laughs> น่ากลัว มากินยาให้พร้อมครับ กินทุกยาเลย เรามาเริ่มตกปลาที่เกาะ Shipwreck กันดีกว่านะครับ มา ตัวที่หนึ่ง อุ๊ย โห ยากมาก โอ้โห level up รัวๆแล้ว <laughs> ลุยต่อครับ เฮ้ย โอ้โห หนักมาก หนักมาก ตกปลายากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องรัวเมาส์เลยครับ โอ้ my god โอ้ตกปลาแต่ละทีนี่คือยากมากเลยครับ <laughs> ดึงไม่ขึ้นเลยอะ โอ้โห ยากมากครับ <laughs> ตอนนี้ผมได้ปลามาสองตัวครับ โอ้โห ถือว่าสวยและก็ตกยากมากครับที่นี่ ตกอยู่ต้องนานครับ เพิ่งเห็นว่าเกมนี้มีเบ็ดตกปลาอันใหม่มาขายครับ นี่ครับ ห้าร้อยล้าน ผมมีอยู่เจ็ดร้อยล้าน ไหนขอลองอันนี้ก่อนนะ ที่ขาดไม่ได้คือเหยื่อแบ็คโฮครับ จำเป็นมากที่นี่ แล้วก็ใส่เหยื่อกินยาทุกยาเหมือนเดิม ว้าว เบ็ด เบ็ดสวยมากเลยครับ นี่เป็นวาฬสีฟ้านะ โห อย่างสวยอ่ะ ไหนลองหน่อยสิ เฮ้ย ดีอยู่นะ แต่ โอ้ เบ็ด เบ็ดน่ะดีครับ แต่ผมไม่มีแรง โอ้ไม่ไหว หมดแรง โอ้ โอ้ไม่ไหว ยากมาก ยากจริงๆนะ ไม่ไหว หมดแรงแล้ว นิ้วชี้ข้างขวาผมปวดหมดแล้ว อุ้ย ได้ปลาตัวใหม่มาครับ นี่เป็นปลาสีเหลืองนะ นี่ครับ เมื่อกี้ผมได้เป็น Golden Compass Fish มานะ นี่ครับคนปลาตัวใหม่ที่ผมจับได้มาเมื่อกี้นะ นี่ Golden Compass Fish หนึ่งในห้าสิบล้าน <laughs> อย่างเท่ทุกคนนี่ อุ้ย ตัวอะไรอะ โอ้โห อุ้ย นี่ครับทุกคน ผมจับได้ตัวนี้มาครับ โอ้โห อย่างสวยอ่ะ เป็นสีรุ้งเลยครับ โอ้โห นี่ ชื่อว่า Treasure Leviathan นะ โห อย่างเท่ โห หน้าอย่างสวยอ่ะ หัวสีฟ้า โอ้โห แดง ส้ม เหลือง เขียว ฟ้า ม่วง ชมพู <laughs> สีสวยมากอ่ะ ว้าว <laughs> โอกาสจับได้คือ หนึ่งใน ห้าสิบห้าล้าน โอ้โห <laughs> ขนลุก อุ้ย ตกตั้งนาน ดีใจมากครับ <laughs> ในหนังสือของผมนี่ โอ้โห ตกมาเกือบครบเหมือนกันนะเนี่ย นี่ ได้มาเยอะมากเลยครับ โอ้โห นี่ หนึ่งในห้าสิบห้าล้าน ที่ยังขาดอยู่ก็คือ ตัวนี้ หกสิบล้านกับ หกสิบห้าล้านครับ มา สู้ๆครับผม ไหนขอลองไปขายปลาหน่อยสิ จะได้เงินเยอะหรือเปล่านะที่นี่ โอ้โห พันสี่ร้อยล้าน โอ้โห ชีวิตจริงผมอยากมีเงินอย่างนี้บ้างจังเลย พันกว่าล้านเนี่ย ได้แต่ฝันแน่ๆผม ตื่นตื่นตื่น มีพันกว่าล้านแล้ว สามารถซื้ออะไรกันได้บ้างนะ โอ้โห ทุกคน ผมขาดอีกแค่นิดเดียวจะได้เบ็ดตกปลาอันใหม่ละ หนัก หนักมาก หนักมาก อุ้ย อ๋อ ตัวเดิมนะ หนักจริง หนักสุดๆเลยครับ โอ้ หนัก โอ้ย หนัก หนักเกิน หนักไป โอเค ผมยอม โอ้ ไม่ไหว ปวดนิ้ว นิ้วชี้ผมจะพังแล้ว นิ้วชี้ฝั่งขวาผม โอ้ เหนื่อย กลับมาขายปลาอีกหนึ่งรอบ อุ้ย ตังพอดีเลย มี มีต้อง หนึ่งพันเจ็ดร้อยล้านแล้ว ได้เวลาซื้อเบ็ดตกปลาอันใหม่กันแล้วครับผม โอ้โห พันห้าร้อยล้าน ไหนขอลองหน่อยสิ นี่ สตรีมพังหลอดนะครับ อ่า นี่ครับ เบ็ดตกปลาอันใหม่ โห พลังเยอะมากเลย <laughs> นี่ทุกคนอย่างสวยอ่ะ เป็นโห สีฟ้านะ กับน้ำตาลนะ อย่างสวยเลย นี่มองใกล้ๆนี่ เป็นเหมือนแว่นเลยครับ นี่กลมๆนะ ฟ้าๆ นี่คือเบ็ดตกปลา ที่ แพงที่สุดในเกมณ ตอนนี้นะครับ เราจะไปลองตกปลากันดูนะครับผมว่ามันโหดแค่ไหน นี่คือเบ็ดที่แพงที่สุดในเกมนะครับผม โห ยากอีกแล้ว เหนื่อย เดี๋ยว อุ๊ย ได้ด้วย โอ้โห อุ๊ย สีดำ อุ้ย Boat Breaker อะไรอ่ะ อย่างเท่ทุกคน โอ้ขนลุก ทุกคนครับ ผมจับได้ปลาตัวนี้มาครับ Boat Breaker ครับ ชื่ออย่างเท่เลยครับ โอ้ หนึ่งในหกสิบห้าล้าน <laughs> ขนลุก อุ้ย ซื้อเบ็ดตกปลาอันใหม่มาได้ของดีเลยครับ สุดยอด โอ้ ทุกคนครับ ในหนังสือนี่เป็นปลาหายากที่สุดของเกาะ Shipwreck เลยนะ โอ้ ขนลุก ขาดแค่หนึ่งตัวครับตอนนี้จะครบแล้วเกาะ Shipwreck ของผม ดีใจมากเลย ได้ Boat Breaker ด้วย <laughs> อย่างเท่ทุกคน เท่เกิน อุ๊ย ตัวอะไรอ่ะ โห เมื่อกี้คลิกแบบปวดนิ้วเลย <laughs> อ๋อ รีเวียทานผมชอบนะ สวย ปวดมือ อ่า เมื่อย อุ้ย ตัวอะไรอีกครับเนี่ย อุ้ย สีดำ อุ้ย โอ้ Coral Serpent ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ <laughs> คุณผู้ชมครับ ในที่สุดผมก็ได้ปลา ตัวสุดท้ายที่ผมกำลังตามหาอยู่นะครับ นั่นคือเจ้า Coral Serpent นั่นเองครับ เฮ้ย <laughs> ตกใจ โห ตานายโตจัง ตา ตานี่คือตากลมเลยนะ โอ้ สวยอ่ะ เป็นเหมือน เอ่อ งูหรือมังกรก็ไม่เชิงนะ ว่าแต่สวยมากเลย เป็นแบบปะการังเต็มตัวเลยครับ ว้าว อันนี้เป็นปลาดูแปลก สำหรับผมนะ ดูแปลกๆ แปลกตรงดวงตาของเขาอะ ลูกตาเขาแบบ เท่ ตากลมมากครับ สวยนะ นี่ และในที่สุดผมก็จับปลาบนเกาะ Shipwreck Island ครบทุกตัวแล้วครับ ตบมือ หลังจากที่พยายามมาหลายชั่วโมงมากๆครับที่นี่ อืมเป็นเกาะที่ผมชอบนะ ได้เงินดีมากอะ่ะ นี่ได้ปลาครบมาแล้วครับ ครบทุกตัวเลย นี่ ถือว่าภารกิจสำเร็จลุล่วงเรียบร้อยครับวันนี้ขอยอมรับเลยครับว่าเกาะที่นี่ตกปลายากมากๆเลยครับ แต่ว่ามันได้เงินดีมากเช่นกันนะ อืมสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะขอบคุณจากใจเลยครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย นี่ ผมตกปลาหนึ่งในหกสิบห้าล้านได้แล้ว <laughs> ดีใจมากเลย บ๊ายบายคนดูหน่อยเร็ว บ๊ายบาย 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 <laughs> ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นล่ะ